สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกัน เรามาทักทายกันก่อนนะคะ ค่ะ ร้องเพลงไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ รื่นเริงใจร้องรำให้สำราญ อีกเที่ยวนะคะ สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ รื่นเริงใจร้องรำให้สำราญ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จัก กลุ่มประเทศอาเซียนของเรานะคะ ประเทศอาเซียนของเราตั้งอยู่ในทวีปเอเชียนะคะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีสมาชิกทั้งหมดก็10ประเทศนะคะ ก็มี สิงคโปร์ บรูไน มาเลเซีย ไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ลาว กัมพูชา และพม่านะคะ สำหรับกิจกรรมที่คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆได้เรียนรู้กันวันนี้นะคะ ก็คือ อาหาร ประจำชาติของอาเซียนนะคะ ไปค่ะ ไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันนะคะ
อาหารประจำชาติอาเซียน อาหารประจำชาติอาเซียนสะท้อนถึงวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในอาเซียน ที่มีการผสมกลมกลืนเข้ากับอิทธิพลที่ได้รับทั้งจากเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนด้วยกัน หลายประเทศนั้นมีวัฒนธรรมการกินที่คล้ายคลึงกัน ขณะเดียวกันนั้น แต่ละชาติก็มีเมนูอาหารที่เด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เรามาชมอาหารประจำชาติของแต่ละประเทศในอาเซียนกันเลยค่ะ สำหรับประเทศไทยอาหารที่โด่งดังมากที่สุดก็คือต้มยำกุ้ง ชาวต่างชาติจะรู้จักต้มยำกุ้งมากกว่าต้มยำชนิดอื่นๆ สำหรับการปรุงต้มยำกุ้งจะเน้นรสชาติเปรี้ยวและเผ็ดเป็นหลัก จะออกเค็มและหวานเพียงเล็กน้อย มีเครื่องเทศที่ใส่ในน้ำแกงที่สำคัญคือใบมะกรูด ตะไคร้ ส่วนผักที่นิยมใส่ในต้มยำได้แก่มะเขือเทศ เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า ใบผักชี ส่วนเครื่องปรุงที่จำเป็นต้องใส่คือมะนาว น้ำปลา น้ำตาล และน้ำพริกเผา ประเทศเวียดนาม อาหารพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือแหนม หรือปอเปี๊ยะเวียดนาม ลักษณะจะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะทำจากแผ่นแป้งที่ทำจากข้าวเจ้า โดยไส้ปอเปี๊ยะอาจจะเป็นไก่ หมู กุ้ง ห่อรวมกับผักต่างๆ นับเป็นอาหารยอดนิยมที่สามารถรับประทานได้ทั่วไปในเวียดนาม ประเทศลาว อาหารพื้นเมืองของประเทศลาวคือซุปไก่ มีส่วนผสมในการประกอบอาหารคือ ตะไคร้ ใบสะระแหน่ กระเทียม และหอมแดง ทั้งนี้อาหารลาวโดยส่วนใหญ่มักจะมีผักและสมุนไพรเป็นส่วนผสมในการปรุง ประเทศกัมพูชา อาหารประจำชาติของกัมพูชานั่นก็คืออามอก อามอกมีลักษณะคล้ายกับห่อหมกของประเทศไทย ทำจากปลา น้ำพริก เครื่องแกง และกะทิ อามอกเป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมของชาวกัมพูชา ประเทศมาเลเซีย อาหารประจำชาติของประเทศมาเลเซียนั่นก็คือ นาซีเลอมัก ลักษณะเป็นข้าวผัดกับกะทิ และสมุนไพร นาซีเลอมักเสิร์ฟพร้อมกับปลากระตักทอด แตงกวาหั่น ไข่ต้มสุกและถั่วอบ นาซีเลอมักแบบดั้งเดิม จะใช้ใบตองในการห่อรับประทานเป็นอาหารเช้า ประเทศเมียนมา อาหารประจำชาติของเมียนมานั้นได้แก่ หล่าเพชร ลักษณะของหล่าเพชรจะคล้ายกับยำเมี่ยงของไทย โดยรับประทานกับเครื่องเคียง เช่น ใบชาหมัก กระเทียมเจียว ถั่วชนิดต่างๆ งาคั่ว กุ้งแห้ง ขิง มะพร้าวคั่ว ประเทศฟิลิปปินส์ อาหารยอดนิยมของประเทศฟิลิปปินส์ก็คืออะโดโบ ลักษณะของอะโดโบจะเป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดมาจากภาคเหนือของฟิลิปปินส์ และเป็นที่นิยมของนักเดินทางหรือนักเดินเขา อะโดโบทำจากหมูหรือไก่ที่ผ่านกรรมวิธีการหมัก และปรุงรสโดยจะใส่ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู กระเทียมสับ ใบกะวาน พริกไทยดำ นำไปทำให้สุกโดยใส่ในเตาอบหรือทอดและรับประทานกับข้าว ประเทศสิงคโปร์ อาหารประจำชาติของสิงคโปร์คือลักสา ลักษณะของลักสาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ใส่กะทิ มีลักษณะคล้ายกับข้าวซอยของไทย โดยเส้นก๋วยเตี๋ยวจะมีลักษณะคล้ายเวอร์มิเซลลี่ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นสปาเกตตี้ของอิตาลี ประเทศอินโดนีเซีย อาหารยอดนิยมของอินโดนีเซียนั้นก็คือกาโดกาโด ลักษณะของกาโดกาโดจะคล้ายกับสลัดแขก ซึ่งจะประกอบด้วยถั่วเขียว มันฝรั่ง ถั่วงอก เต้าหู้ ไข่ต้มสุก กะหล่ำปลี ข้าวเกรียบกุ้ง รับประทานกับซอสถั่วที่มีลักษณะเหมือนซอสสเต๊ะ ประเทศบรูไน อาหารประจำชาติของบรูไนก็คืออาบูยัต อาบูยัตมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศบรูไน มีลักษณะคล้ายข้าวต้มหรือโจ๊ก มีส่วนผสมของแป้งสาคูเป็นหลัก โดยทั่วไปอามูยัตคืออาหารที่รับประทานแทนข้าว โดยจะมีอาหารจานหลักและเครื่องเคียงอย่างน้อย3อย่างวางอยู่โดยรอบ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ค่ะเด็กๆเป็นไงกันบ้างคะได้รู้จักอาหารของแต่ละประเทศแล้ว น่ากินไหมคะ ค่ะ เด็กๆจะได้รู้จักอาหารของแต่ละประเทศว่า เขา ประเพณีอาหารของเขาทำกันยังไงกินกันยังไงเวลาเรามีโอกาสได้เดินทางไปประเทศนั้นๆเราก็สามารถ สั่งอาหารหรือว่า ลองชิมอาหารเหล่านั้นได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูด๊ะขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ